สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินตามใจนะครับ วันนี้ผมจะทำส้มตำนะครับ โดยที่วัตถุดิบของเราเป็น ลูก เขาเรียกว่า ลูกคนลาบีนะครับ ที่เกาหลีเขาเรียกว่าลูกคนลาบีนะครับ ใช้แทนเนื้อมะละกอนะครับ วันนี้เราลองตำดูนะครับว่า จะรสชาติ เหมือนมะละกอไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปปอกเปลือกกันนะครับ มาเนี้ยนะครับใสๆเหมือนมะละกอนะครับ แต่ก็จะมีกลิ่นของเขานิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่แรงมาก ตอนนี้เราจะเอาลูกโคลาบีนะครับสับนะครับ แล้วก็ เตรียมไว้นะครับ ที่เราจะเอาไปตำต่อไปนะครับ ผมว่าจะตำประมาณนี้ก็พอแล้วครับ ผมทานคนเดียว ครับ ขั้นตอนการตำแล้วนะครับ กระเทียมนะครับ พริกแห้งนะครับ พริกแดงนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วใส่ เนื้อของลูกโคโลบีไปนิดนึงนะครับ น้ำปลาร้านะครับ ทัพพีนะครับ น้ำปลา ประมาณนี้นะครับ น้ำตาลปี๊บ ประมาณนี้นะครับ ผงนัว ทำให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับ ถ้าใครมีครกเป็นครกไม้หรือ ครกดินเผานะครับ น่าจะดีกว่านี้เพราะ ที่ผมทำอยู่เนี่ยไม่มีนะครับ ก็เลยต้องใช้ครกพลาสติก โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่เนื้อ ของผลคาราบีไปนะครับ กับแครอท โอเค ผมก็จะใส่ หนวดปลาหมึกนะครับ ฟึบ แล้วก็ กุ้งลวกนะครับ ทานสุกดีกว่านะครับช่วงนี้ช่วงโควิดด้วย ไม่ขอเสี่ยงนะครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรา มาตักใส่จานกันนะครับ จัดใส่จานเสร็จเรียบร้อยนะครับส้มตำของเรานะครับวันนี้นะครับ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับยังไงเรามาติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับว่าเราจะมาทำอะไรกันนะครับ วันนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ